สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ ก็ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้ว ก็เลยมีเพลงรักมาร้องให้ฟัง ฟังกันเลย รัก รักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ ดึงความฝัน และสักวัน จะไปหา Happy Before Valentine.